เอาใบแบบไหนใบสวยสีไม่มีหนอนเจาะอะไรนี้หนอนเจาะแบบไหนวะอันนี้คือต้นอะไรคะบมะมี่เอาแบบไหนโอ้ใครเคยกินบ้างขึ้อป่าใบอ่อนๆสิใบอ่อนๆกินได้เหมือนกันนะลองลองทอดเปรียบเทียบกันใบแก่กับใบอ่อน ก็ล้างสลายไม่ใช่ล้างใบบักมีล้างใบบักมีล้างให้มันสะอาดโอ้โหครัวสกรปรกมากได้ดีนเคต่อไปคือเทน้ำมันประมาณน,นี้นิดเดีอ่ะสแก๊บแตดีๆนะจำอีกส,<ำ>สูส่ข้อก่อน <laughs> สะบัดหน้ามองไหม,มนี่เลยนะโทษอย่าให้มันไหมสิมันไหมมันก็ ใส่หลายแพะผมแม่ยไม่ซื้อาวกลีบทอดเลยทอดจริงๆใช้ไฟทอดให้คุณแม่ดีๆเลยนะอย่า,า,า,าให้มันไหม้นะกระเด็นครับพอมกรอบพอนะอ้อกระเด็นครับเพราะว่าเวลาที่น้ํามันเจอกับน้ําแบบนี้นะมันก็จะกระเด็นเให้มันกรอ,อบพอนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องล้างเสร็จแล้วก็ต้องรองให้มันแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นก็คือกระดินแบบนี้เลยค่ะโอ้ <laughs> ยช่้ยช่้ยโอ่าม <laughs> ีบังเธอมันสุกจังอ่ะยังโอ้ ขนาดไฟอ่อนเนี่ยมันกรอบนะคนตกินหอมมากพอแล้วไหมอะพอไพอไปรู้ว่า ถ้ามันไม่กรอบบอกเลยว่าเวลากินกัดยากก็ต้องให้มันกรอบก่อนนี่ไงน่าจะถูกแล้วพอแล้วแป้บนึงแป๊นนึงนี่นี่โอ้ยไม่แล้วมมาันไม่ปิดแก๊ปปิดอะไรอ่ะโอ้ย ตักมันออกเลยทอดใบใหม่นะทอดใบตรงนี้ต pues ่อไปต่อไปคือปรุงใส่อะไรบ้างเมนฉันจะโรยรรตีมานะโอ้โหให้มันเข้ากันนั้นรสอะไรเปรี้ยเลย เราทำสาหร่ายทอดรนะโดดดกละ <c oughs> สาลายกินลายหัวลกเด้อบ่อไ้ก่นหัวลกคอหัวลกอ่ะชิม อร่อยไม่คิดถ่ายป๊อร่อยจริงกรอบมากแล้วก็รสดีจัดจา้านแต่ต้องมีรสดีนะถึงจะอร่อยฮัลโหลอันนี้คือกินรสดีโดยโตรงอ,อร่อยมากกรอบอะออร่อยใบแข็งใบอ่อนกินได้บุ้บใบแก่ก็กินได้ใบอ่อนไ,ไหนวะ เมื่เห็นแล้วใบอ่อนที่เราเก็บมาอืมเสียงกรอบอะเสียงเสียงขอเสียงหน่อยไ,ได้เลยลองไปทำดูกันนะคะ